โอ๊ยเจ็บไปหมดแล้วปวดมากปวดไปหมดเลยทนไม่ไหวแล้ว
พี่ให้เรียกพยาบาลไหม
เรียกมาเลย
พยาบาลคะ พยาบาลช่วยด้วยค่ะ
มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าคะคนไข้เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ปวดไปหมดเลยค่ะเจ็บไปหมดแล้วขอยาแก้ปวดมอร์ฟีนได้ไหมคะพยาบาล
แต่ตอนนี้มันยังไม่ครบสี่ชั่วโมงเลยนะคะคนไข้
โอ๊ยฉันรอให้ครบสี่ชั่วโมงไม่ไหวหรอกพยาบาลถ้ารอให้ครบสี่ชั่วโมงฉันปวดตายแน่เลยขอตอนนี้เลยได้ไหม
คนไข้คะแต่มอร์ฟีนเนี่ยมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะ ถ้าคนไข้ได้รับก่อนสี่ชั่วโมงนะคะ
มันมีอะไรบ้างล่ะพยาบาลอธิบายให้ฉันฟังได้ไหม
แต่มอร์ฟีนมันก็จะมีข้อเสียนะคะคนไข้ มันจะทำให้คนไข้คลื่นไส้อาเจียน ท้องผูก และจะกดการหายใจ และระบบประสาทได้นะคะคนไข้
แต่มันจะทำให้ฉันหายปวดแล้วก็สามารถนอนหลับได้ใช่ไหมพยาบาล
ใช่ค่ะ ก็จะทำให้คนไข้นอนหลับพักผ่อนได้ ไม่เจ็บปวดนะคะ แล้วก็นอนหลับอย่างสุขสบายค่ะ คนไข้จะรับยาไหมคะ ถ้าคนไข้จะรับยา คนไข้จะต้องรับผลข้างเคียงที่จะตามมาได้นะคะ และจะต้องมีการเซ็นใบยินยอมว่าคนไข้จะรับยาจริงๆค่ะ
รับค่ะฉันไม่อยากทรมานแบบนี้อีกแล้วค่ะพยาบาล
ญาติคะ เนื่องจากว่าผู้ป่วยเนี่ยมีอาการปวดจึงเรียกร้องขอยามอร์ฟีนเกินขนาดนะคะ ทางเรานะคะจะมีการปรึกษาแพทย์ในเรื่องของการ control pain เนื่องจากผู้ป่วยเนี่ยมีอาการปวดเยอะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยไม่สุขสบายและนอนหลับพักผ่อนไม่ได้ค่ะ จึงจะมีการเซ็นใบยินยอมในการรักษาด้วยนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะ คุณพยาบาล
นี่นะคะหนังสือใบยินยอมค่ะ นี่ค่ะพยานญาติผู้ป่วยนะคะ
จากคลิปนะคะเป็นการใช้ยามอร์ฟีนกับคนไข้โรคมะเร็งระยะสุดท้ายค่ะ ซึ่งผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายนะคะ เป็นผู้ป่วยที่มีการลุกลามเรื้อรังรักษาไม่หายค่ะ แนวโน้มนะคะจะอยู่ได้ไม่เกินหนึ่งปีค่ะ ผู้ป่วยมีความทุกข์ทรมานนะคะ ซึ่งมอร์ฟีนจะช่วยในการทำให้ผู้ป่วยผ่อนคลายขึ้นค่ะ ซึ่งยามอร์ฟีนนะคะจะไม่ใช้สำหรับคนไข้ทุกคนเสมอไปนะคะ แต่จะใช้สำหรับคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องความเจ็บปวดอย่างมากค่ะ และในการใช้ทุกครั้งนะคะ ต้องอธิบายข้อดีข้อเสียให้แก่คนไข้และญาติอย่างชัดเจนค่ะ ข้อจำกัดนะคะ ผู้ป่วยที่เป็นโรคตับหรือโรคไตนะคะ จะมีผลข้างเคียงต่อมอร์ฟีนเป็นจำนวนมากค่ะ ซึ่งหลักจริยธรรมที่ใช้ในการตัดสินใจนะคะ เน้นตามหลักจริยธรรมของวิชาชีพพยาบาลได้แก่ autonomy นะคะ ผู้ป่วยมีสิทธิเลือกในการรับรู้ข้อมูลค่ะ Beneficence นะคะ ก็คือทำประโยชน์แก่ผู้ป่วยค่ะ Non-maleficence นะคะ ก็คือไม่ก่ออันตรายค่ะ Justice นะคะ คือความยุติธรรมค่ะ Truth telling นะคะ การบอกความจริงแก่ผู้ป่วยนะคะ และสุดท้ายนะคะ Fidelity นะคะ คือความซื่อสัตย์ในการดูแลผู้ป่วยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ